สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่ทำให้คุณพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเช็คพลังงานกันนิดนึง เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่าง เกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ U G P F W V H นะคะ มาดูซิว่า ทำไมเนาะ หรือว่ามีอะไรนะที่ทำให้คุณพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะได้นะคะ สิ่งใด โอ้โห Wheel of Fortune นะคะ แค่เห็นก็ยิ้มได้แล้วเนาะ ขึ้นใบแรกก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ มาแบบ จะบอกว่า Ten of Wands Eight of Swords นะคะ มาพร้อมกับชัยชนะ Four of Wands ค่ะ โอ้ The Lover นะคะ มีทีม support เป็นของตัวเองเนาะ มีพลังมี power อะไรบางอย่าง อยู่ในตัวเองนะคะ สุดท้ายเป็น Four of Swords จะบอกว่า เป็นคนที่มีของดีอยู่ในตัวเองก็ได้นะคะ จะเป็น สิ่งที่คุณสร้างสมมาเป็น ประสบการณ์เป็นความรู้ เป็นเครื่องมือของคุณก็ได้ เครื่องมือที่คุณสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะคะ แบบคือ เหมือนสะสมอมความรู้อะเนาะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาค่ะ สามารถแบบหยิบ จับขึ้นมาอะไรที่แบบคุณนึกอยากจะใช้อะ มันจะได้ใช้ในช่วงนั้นนะคะ หรือ อันนี้คือแบบโชคแบบโชคจริงๆเลย คือมันมีโชคแบบที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองกับโชคที่ ติดตัวมาก็ได้เนาะ จะเป็น ต้นทุนบุญกุศลนะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ หนุนนำชีวิตคุณอะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงที่ยากลำบากได้นะ เรารู้สึกว่าพลังงานของตัวคุณอะ มันมีความเคลื่อนที่อยู่ในตัว ความหมายของเราก็คือมันเป็นพลังงานแห่งความไม่ยอมแพ้ เรียกแบบนี้ก็ได้ เป็นความ ตั้งอกตั้งใจที่จะ ทำชีวิตของตัวเองให้ดีอะค่ะ เหมือนรู้อยู่แก่ใจเนาะว่าคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตก็ตามอะจะต้องเดินผ่านไปให้ได้ จะต้องเดินต่ออะค่ะ The show must go on ยังไงชีวิตก็ต้องไปต่อ เดินยากเดินแบบไหน เจออะไร เจออุปสรรค เจออะไรไม่รู้แหละ แต่มีเป้าหมายในใจลึกๆว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะฉันเอาอยู่ ฉันจัดการได้ ฉันจะหาวิธีการที่จะพาตัวเองอะ ก้าวข้ามผ่านให้พ้นไปให้ได้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกคุณเนาะ คุณรู้สึกแบบนี้ แล้วพอ หัวจิตหัวใจมันตั้งเอาไว้แบบเนี้ย มันก็เหมือนกับ มีเรดาร์ที่ดีอะค่ะ หรือมีเข็มทิศที่ดีอะทำให้ เรือแห่งชีวิตของคุณอะไม่หลงทาง หรือแบบมันรู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะ แม้ว่าบางทีบางครั้งอะชีวิตมันจะเจอคลื่นลมแรงบ้างเนาะ มีฟ้าฝนอะไรลงมาบ้าง มี challenge มีปัญหา มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัว แต่ ตราบใดก็ตามที่ความเชื่อมั่นในตัวคุณยังอยู่ และความสามารถที่คุณมีอะค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณอะก็คือที่พึ่งแห่งตัวตนของตัวเองอะ คนที่เป็นที่พึ่งของตัวเองเนี่ยก็จะสามารถ นำพาตัวเองนี่แหละออกไปจากปัญหา หรือบางสิ่งบางอย่างที่มัน จะเป็น อุปสรรค เป็นขวากหนามของชีวิตก็ตามแต่ คุณก็จะสามารถหาหนทางที่จะ เดินผ่านไปได้เนาะ เหมือนถ้าเดินไปแล้ว หลงไปบ้าง ผิดเพี้ยนไปบ้าง ตำแหน่งไม่ใช่อย่างที่ต้องการเนี่ย เหมือนเดินไปเจอหญ้าเจออะไรเราก็จะถากทางทางของเราต่อไปได้นะคะ ในความมุ่งมั่นของคุณน่ะ มันเต็มไปด้วยความชื่นชมของคนอื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามเนาะ บางทีอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากบริวารก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็จะเป็น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นบรรพบุรุษ หรือว่ามีครูบาอาจารย์ที่คอยดูแล เรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณอะที่มักจะคอยผลักดันชีวิตของคุณนะให้ขับเคลื่อนไปอะคือแบบมีตัวเองเป็นที่ตั้งเราใช่ไหม แถมยังมีกองทัพเสริมอะส่วนตัว <laughs> มีกองทัพส่วนตัวคอยแบบจุนเจือทำให้คุณสามารถผ่านไปได้ในแต่ละช่วงตอนของชีวิตอะค่ะ อะไรที่ดูว่ายากที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปสรรคอะ มันจะเข้ามารบกวนตัวคุณได้แค่ช่วงระยะเวลาประมาณนึงนะ มันเหมือนกับ เวลาชีวิตคุณเจอความลำบากอะ มันเหมือนเมฆหมอกอะค่ะ มันเข้ามาก็คือมันทำให้เส้นทางมันดูสลัวสลัวไม่ชัดเจนเฉยๆใช่ไหม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ในความหมายของ ที่เราพูดเรื่องหมอกไปเมื่อกี้เนาะ เราเปรียบว่าหมอกอะมันจะไม่มีหมอกไหนที่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา 24 ชั่วโมง มันมาแล้วมันก็จะไป ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน อะไรที่แม้บางครั้งอะ จะรู้สึกว่าโหรอบนี้โจทย์ยากมากเลย ดูเหมือนแบบมึนตึ๊บเลย ไม่เคยเจอโจทย์นี้มาก่อน เจอโจทย์ใหม่ เจอโจทย์ใหญ่ เจออะไรที่แบบท้าทายมากๆค่ะ ถ้าตราบใดที่ ใจยังสั่งว่าแบบโอเคเราไปต่อเราทำได้อะคือใจมันไม่ท้อไม่ยอมถอยอะ เดี๋ยวพอมันตั้งสติได้หรือว่ารวบรวมกำลังใจได้อะค่ะ มันจะค่อยๆหาหนทางเอง คือตัวคุณมันเหมือนแบบ จะบอกว่าเป็นคนมีเซนส์หรือว่าเป็นคนที่แบบ เก่งกาจในการแก้ปัญหาก็ได้นะ คุณจะมีเหมือนแบบเซ็นเซอร์คอยตรวจจับอะไรบางอย่างแบบ ทางที่คนอื่นเขาไม่แน่ใจว่ามันไปได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมองแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้นะทางเนี้ยน่าจะรอดนะ เดี๋ยวคุณจะไปหาทางมาจนได้นะคะ หรือว่า เดี๋ยวจะมี อะไรใดๆมากระซิบ มีคนมาบอก มีคนมาช่วยเหลือ มีมือที่มองไม่เห็นหยิบยื่นกำลังเสริมอะไรบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ หรือ สิ่งที่ มัน ดึงดูเหมือนจะดึงคุณในตอนแรกอะบางทีบางครั้งอะ ลองนึกถึงหนังสติ๊กนึกออกไหม คือ เวลาเราดึงอะแล้วเวลาเราปล่อยอะแรงดีดมันจะทำให้ไปไกลใช่ปะมันจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นอะเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนะตอนแรกคุณจะเหมือนแบบงงๆว่าเอ้า ทำไม เจอเรื่องราวลักษณะอะไรแบบนี้อะอะไรที่มันดูแย่ดู toxic ดูเหนื่อยหรือว่า ดูเหมือนว่าจะเป็น อะไรที่ไม่ชวน น่าอภิรมย์ใจเลยหรือมีความสุขหรือทำให้คุณเป็นทุกข์ คือดูแย่ในตอนแรก แต่ไปไปมามามันกลับกลายเป็นแรงดีดทำให้คุณสามารถเจริญเติบโต ขึ้น ในชีวิตด้านใดด้านหนึ่งมิติใดมิติหนึ่งเสมอโดยเฉพาะในเรื่องของมิติทางใจนะคะ ทุกๆครั้งที่คุณเจอปัญหา คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่าง หรือแบบเหมือนคิดได้อะเกิดความปิ๊งแวบขึ้นมาคิดได้ขึ้นมาแบบอ๋อ เรื่องนี้เป็นอย่างนี้เนาะยกตัวอย่างคลาสสิกเนาะสมมุติว่าแบบคุยกับใครสักคนนะคะแล้วอยู่ๆเขาหายไป ใหม่ๆก็จะงงเนาะเอ้าหายไปไหนอะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักหนึ่งอะคุณก็จะได้ความรู้ชุดใหม่ว่าอ๋อ อันนี้มันเป็นแบบ gaslighting ประมาณนี้ไหมเราไม่แน่ใจว่าเราจำศัพท์ผิดหรือเปล่านะคะคือแบบมันจะมีคนประเภทที่แบบชอบมา love bombing ให้ความรักให้ความหวังให้อะไรบางอย่างเราก็หายไป ในเนื้อความหรือว่าความรู้ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้เราอาจจะงงเราคิดว่าเอ๊ะเราทำผิดอะไรหรือเปล่าเราพูดอะไรผิดไหม เราทำอะไรไม่ดีไหมเขาถึงหายไป แต่พอคุณได้ความรู้ชุดใหม่ว่าอ๋อ คือบางทีบางครั้งเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณเลยนะอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นปัจจัยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือมันมีคนประเภทนี้อยู่นะคะแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสงสัยไม่จำเป็นจะต้องไปหาคำตอบเพราะว่ามันไม่มีนะคะสิ่งที่เขาเป็นจะเกิดจากปมจะเกิดจากความไม่สบายใจจะเกิดจาก อะไรก็ตามแต่ มันเป็นเรื่องของเขาล้วนๆเลยมันก็จะทำให้คุณเหมือนแบบว่า มี ชุดความรู้ชุดใหม่เกิดขึ้นว่าอ๋ออีกหน่อยเจอคนแบบเนี้ยก็จะได้ไม่ตกใจไม่เหวอเนาะไม่งง ไม่เสียใจด้วยนะคะไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันทำผิดไหมทำไมเขาหายไปอะไรแบบเนี้ย เหมือนเกิดความเข้าใจใหม่อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจจะได้ ทำให้ ตัวคุณมี skill อะไรบางอย่างติดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะมีเลเวลความรู้ขึ้นมาอีกนิดนึงว่า ผู้คนมันก็มีหลายแบบนะคะแล้วนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแบบที่คนจะต้องเรียนรู้เราพอรอบแรกอาจจะแบบรับมือด้วยความกระอักกระอ่วนหน่อยหรือว่ารับมือแบบ งงๆนิดนึงอะหรือถึงขั้นอาจจะแบบมีน้ำตาเนาะเสียอกเสียใจ ไปไม่ได้ไปไม่เป็นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่พอเหมือนคุณผ่านมาได้อะมันก็จะเหมือนกับคุณมีภูมิขึ้นมามีภูมิต้านทานเนาะอารมณ์แบบโดนฉีดวัคซีนนะคะก็จะแบบ รอบหน้าถ้าเจ้าไวรัสตัวเนี้ยหน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะสามารถจัดการตัวมันเองได้นะคะหรือว่าสามารถพาตัวเองออกไปจากจุดที่ คือถ้าเจอปัญหาชนแล้วรอบแรกมันดิ่งใช่ป่ะมันงงมันรับมือไม่เป็นรอบสองมันชนคราวนี้มันก็จะ ไม่กระแทกคุณมากหรือว่าต่อให้กระแทกเนี่ยตัวคุณก็จะไม่ค่อยกระทบกระเทือนสักเท่าไหร่นะคะหรือถ้ายิ่งแบบเลเวลสูงขึ้นไปอีกคือรอบหน้านี่คือยิ้มเลยนะคะ สามารถแบบ พยากรณ์ได้เลยว่าเฮ้ย อาการอย่างเงี้ยคุ้นๆเหมือนเคยเจอน่าจะมาไม้นี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่เอาใจลงไปเล่นกับคนประเภทนี้นะคะหรือว่าไม่ต้องไปใส่ใจเขามากนักเนาะหรือว่าไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปตีค่ามากหรือว่า จะได้รู้ว่าบทเรียนของหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณค่าของตัวเราอะยังอยู่กับเราเหมือนเดิม คนที่ปฏิบัติกับเราไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ตามมันเป็นการบ่งบอก คุณค่าหัวจิตหัวใจความมีคุณภาพ ของเขาเนาะศักดิ์ศรีศรัทธาของเขามันเป็นสิ่งที่บอกตัวเขาอะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะคะ จะได้ ใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ ไม่ต้องเอาเรื่องบางเรื่องมาสับสนให้วุ่นวายใจนะคะก้าวต่อไป ก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งนะ แล้วบางทีบางครั้งความเจ็บมันก็ทำให้เราแข็งแรงจริงๆเนาะ บางที อาการบาดเจ็บบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจอะมันก็คล้ายๆกับการออกกำลังกายนะพอเราออกกำลังกายมากๆก็เป็นการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะการที่เราใช้ชีวิตแล้วเจอปัญหา มันก็เป็นเหมือนการสร้างกล้ามเนื้อหัวใจของเราเหมือนกันเนาะหัวใจของเราจะได้แบบ มีความแข็งแรงมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะคุณก็จะได้รับทั้งการตื่นรู้เนาะแล้วก็มีความมั่นคง ของตัวเองอะขึ้นไปเรื่อยๆรอบหน้าถ้าโดนกระแทกอีกก็จะได้แบบโอ้ชิลชิลเลยนะคะหรือว่ามากมายไปกว่านั้นอะคือถ้าก่อนหน้าเนี้ยเวลาเจอปัญหาเรารู้สึกเสียอกเสียใจรอบเนี้ยจะได้แบบรักตัวเองฉ่ำๆรักตัวเองมากๆนะคะจะได้รู้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละนะคะการที่เราสามารถประคองหัวจิตหัวใจของเราให้แบบเผชิญโลกไปให้ได้ในแต่ละวันน่ะ มันเป็นเรื่องที่ ท้าทายนะคะ ท้าทายมากๆแต่คุณอะทำได้ดีแล้วก็จะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆไป มากกว่านี้อีกนะ บทสรุปส่งท้ายเนาะ บทสรุปส่งท้ายเรามองว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะ มันทำให้คุณมีสติปัญญามากขึ้นในการใช้ชีวิตมีความระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ อย่างชิลที่สุดมีความสุขที่สุดน่ะไม่ใช่แบบนั่งหวาดระแวงอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะคือแบบ อีกหน่อยอ่ะเหมือนคุณจะหาสมดุลของจิตใจหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ดีได้เองนะคะ เวลาจิตใจมันสมดุลเนี่ยมันก็จะไม่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเนาะเวลาเจอคนแย่เงี้ยมันก็จะไม่หัวร้อนตามนะคะเวลาเจอความทุกข์เนี่ยก็จะรู้ว่านี้มันเป็นความทุกข์นะก็จะแบบ ไม่เป็นทุกข์อะเห็นความทุกข์แต่ไม่เป็นนะคะอันนี้เราก็ค่อยๆหัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคุณก็จะทำได้ดีนะคะเราก็จะใช้ชีวิตได้แบบ โฟลว์นะคะมีความโฟลว์มากขึ้นมีความยืดหยุ่นมีความปรับตัวได้ปรับตัวเก่ง มากขึ้น ไม่ตกไปเป็นเบี้ยของกิเลสหรือว่าความทุกข์ใจอะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจพอคุณผ่านกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเกิดความรู้ชุดใหม่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าสิ่งที่ทำให้คุณพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะคืออะไรนะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้ <laughs> งงละงงเอาใหม่หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย